คือเก่า
เอา เอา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 
ยกไปดึงของแขนออกขึ้น
เอา เป็น
นักแข่งนักขาคนเลย
เบิดแห้งแล้วบ่
ดึงไปท้องบ่ายแล้วยกขึ้นอยู่
เออเบิดแห้งแล้วจะว่า หิวข้าวบ่จัก อ่ะมาฮอดทีใหม่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วมื้อนี้เนาะอากาศดีเด้มื้อนี้ก็ได้ อากาศสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้ก็โอ้ตัว สร้างเพิ่นมาแล้วเนาะ เอ้ยหอนทราย อืม โอ้โธ่เดี๋ยวแค่เบิดอ่ะของสร้าง หาทางคันไดขึ้นก่อน โอ้ มาวันนี้สะเออจนแล้วปั่นเรียบร้อย อืม มาแต่เช้าหลีนี่ขึ้นปูนจนแล้ว อืม
ดอกทำที่นี่
คือเก่าว่ะติ เพิ่นมาส่งแล้วบ่ปูนมื้อนี้
ส่งแล้ว
อืม มาจากคนเด้สร้างมื้อนี้
สี่
มาสี่ โอ้ทางเอเอก็อยู่พี่ มาสี่มื้อนี้ อ้ายมาสี่คนมื้อนี้ อันนี้เด้อสปอนเซอร์เด้อซื้อมาคู่พอดีซะอันนี้ ซื้อมาสี่ปอง นี่ห้อยอี
เอามาหาเลยครับ
ฮะ มาหาเลยบ่มีหาบ่
สื่อสารกับผู้เรื่องของเรา
บ่
เออผู้ที่หาบ่ได้มาเหาะเหาะครับ
อ้าวเป็นได้ได
ออกมาพี่มาพี่ไปอยู่บ้าน
โอ้กลับไปบ้านคือเก่า
บ้านก็ไม่เฮ็ด
เออ เออนะ
มา
แล้วก็เลยได้อยู่บ้านผู้เดียวอีก อืม เบิ่งมาซองมังกรเราเพิ่นมาส่งปูนนะพระจัน โอ้ เนี่ย มาส่งหาสอบโทรใส่เล่าแต่เช้าพู ไปส่งปูนให้ในเด้อ อืมก็ สะเพิ่นว่านนี่แล้วเรียบร้อยทางนี้ อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มืดฝนเนาะวันนี้เนาะ ป้าแต่เราแก่ฟืน อืม สิแล้วล่ะบ่หัวทางไหน
โอ้บ่ง่าย
<laughs> เดือนห้าพุ่นแหละเนาะ
แล้วแต่ก่อยังเทคานเท
เออหาก็ก็น่ะแล้วแล้ว
แม่นแล้ว
โอ้ยยังจะเทคานทับบัดนี้ อืม อืม มันนี่มาสี่คนมันนี่ มาบักอ้าย
โดยสวัสดี
โดยสบายดี เอากัน เด้อเครื่องดื่ม อืม คือมืดเนาะมื้อนี้
มันมืดน้ำนี่แล้วเนี่ย
หืม
มันมืดน้ำพานี่แหละ
โอ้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 
มันเปียกมันดำมันอุ้มทุ่มมันจะกันแล้วแบบมันมืด
เออ บ่คือตอนเฮาบ่ทันสาบได้เนาะ
มันแห้งกว่านั้นมันแตก
อืม ฝนตกอีกบ่มื้อนี้ครึ้มซื่อๆได้มื้อนี้
โอ้ยบ่ตกดอก
หืมครึ้มซื่อๆเนาะ อืม อ้าย ลืมอีกแล้ว ว่าสิซื้ออันนั่นมาแต่ซิโน
ห้องน้ำ
แม่น ผมม่วงฟองน้ำแปรอีกแล้ว สิลืมไปดีได้ อืม อันอันอันนั่นน่ะอย่าลืมเฮ็ดให้ได้รถ
ไหนอีกแล้ว
อันอันอันเอาอันคุยกันน่ะเด้อันว่าวางของอันเด้ เฮ็ดแบบธรรมดานี่แหละเฮ็ดแบบมีวางพอได้ตั้งกระปุกปลาแดกแป้งนัวนะ ตั้งเขียงซอยซีนนะ ได้สาบแล้วก็เย็นตาเนาะ แบบเลียวไปก็คือเย็นๆแบบนึงนะ เออ เสียอย่างเดียวมืดบาดนี่มืดตึ๊บเสียกันเลยบาด เอ้า เมื่อเช้านี่ก็ให้เพิ่นเอาปูนมาส่งหาสอบยังเหลืออีกสิบสอบอ่ะมื้ออื่นเบิดมื้อนี้ก็สิโทรให้เพิ่นมาส่งให้เลย นะลองเลาะไปรอบๆกัน อืมอากาศแบบนี้แย่ไข่มดแดงคือสิคักแล้วนี่ อืม เฮ้อรถสิเจ็บหัวแล้วรถแข่งแดดและรถสร้างนี่ อืม ปัดออกนำก่อนเพิ่นแปลง เออ
มันเห็นอย่างป่าเห็นตอนมันบ่ป่ามันที่ที่ป่าเข้าเพื่อป่า มันไม่ได้ลง
ขวดไปน้ำให้มันเป็น แวะซื้อน้ำก้อนเช้านี่ก็น้ำก้อนยังบ่มาส่งแล้วว่ะ ไปไปล้างฝากระติกก่อนเด้อ มันมีแต่ขี้ดินอยู่ดอก แล้วไผแยะแท้ไปแล้วเนาะ เจาะเนี่ย อ้าวพอ แมงอันนี้คือหลายแท้แมงอันนี้ เบิ่งเบิ่งเด้อ พัดก่อนพอได้นั่ง ถอดเกิบลงๆกัน นี่ล่ะ ใช่อ่ะ ได้นั่งแกะก้น อืม ว้าพวกนี้กินอันนี้เพิ่นให้เพิ่นนั่น
นี่มันจะเป็นต้นมันเลย ต้นเต็มผมเลย
เพิ่นเอาเสียมจกกัน เราสิได้สั่งทรายอีกแล้วนี่ สั่งทราย มื้ออื่นบ่มื้อสั่งมื้ออื่นบ่คือมื้อนี้บ่ นี่ตัวนี้ ยังบ่แห้ง ตากให้ช่างกัน มาเลาะก่อน ช่วงนี้ดินยังร้อนอยู่ปลูกหยังกะ บ่อยากติด อืม อ๋อมีเบี้ย มีเบี้ยบักเด่นนี่เด้อนี่โอ้ เออเบี้ยเบี้ยบักเด่นเนาะ เบี้ยหยังตัวนี้ฮะเบี้ยบักพริกบ่ นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้มีเบี้ยบักพริกอีก เบี้ยบักเด่นอีกอันนี้งัวดึงโอ้ยน่ะเสียบใส่มือแน่ ติดงัวกินได้เลยลูกตาย มีเบี้ยบักเพชรแน่มันอยู่นี่ ต้องเก็บที่ปูนมันลดลง กลับไป
ปูนไปใส่เบิดดิ มาอยู่ในนี่
<laughs>
โอ้ คือเจ้าเลย
โอ้เป็นเลย ลงอ่ะ เปล่า ถ่ายไปเลยมันเบิด ได้ อ่าตายแล้วมันขาดเลย
ตามทางลอยๆเราแหละนะ
ฮะ เบาแล้ว
เห็นเหรอ
มันยังอ่ะ อืม โอ้
ตาโลดนะ
อันนี้ได้อันอันนี้บะแรงอันนี้โอ้ ได้
ตามกับบนแรง แรงนี่ มันมันนวดได้อยู่ เฮ้ยเป็นว่ามันแข็งยังแข็งคือเก่า
เอา เอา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 
ยกไปดึงของแข็งบ่ขึ้น
เอา เป็น
นักแข่งนักขาคนเลย
เบิดแห้งแล้วบ่
ดึงไปท้องบ่ายไม่อยากขึ้นอยู่
เออเบิดแห้งแล้วจะว่า หิวข้าวบ่จัก มันแดดมันร้อนมันเลยแห้งไวเนาะ
หดน้ำ หดคักคุณสาวนะ
แบบว่าอากาศมันแบบว่าอายดินมันร้อนเด้ มันก็เลยแห้งไว
หมายว่าเมื่อย
<laughs> มันแข็งเนาะ
แข็ง แต่ยังบ่ทันเลย
เอาปั่นบ่ทันมันแข็งเนาะ ที่แท้มันก็
ปั่นยังแข็งเมื่อยนะ
อืม ที่แท้มันก็ยังเช้าอยู่เด้เนาะอากาศบ่ทันได้ร้อนปานใด อ่ะมันก็เริ่มสาบข้างในในห้องก็เริ่มสาบ เบิ่ง มาเลาะทางนี้ก่อน นี่แหละ พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าใกล้แล้วด้านใน สาบด้านในแล้ว อีกบ่โดนก็คือสิสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ อ่าจ้ะ จั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะเพิ่นก็หาก็เริ่มสาบแลงวานนี้ เริ่มแลงวานนี้ สาบ ว่าจักมื้อมันสิแล้วสาบเรือนน้อง ติดตามเบิ่งนำกันเด้ออาคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ซะก่อน ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มา ยังหาซื้อน้ำของน้ำแข็งอยู่เนาะ อ่ะจั่งใดก็ ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาวาจากไปก่อน พ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่มอบเวียกงานทำให้ทางสาวบุญเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี